โครงการที่เหลือ
เนี่ยครับเพิ่งให้ทีมงานเก็บอาหารไปให้เองครับ <laughs> เก็บให้ครับเดี๋ยวกินตรงนี้มันจะไม่งามใช่ต้องไปแอบกิน <laughs> ดีใจครับอย่างที่บอกไปเลยก็ดีใจแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากครับก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามีโอกาสได้ร่วมกับโครงการที่เป็นช่วยผู้ลี้ภัยไม่ใช่แค่ในประเทศแต่เป็น ระดับ global ที่ช่วยกันทั่วโลกครับ
หลังจากนี้เหมือนวินจะได้มีไปทำกิจกรรมอะไรต่อจากนี้ไหมคะ
ครับก็จะมีลงพื้นที่ครับที่ไปดูผู้ลี้ภัยจริงๆแล้วก็ไปสนับสนุนไปช่วยเหลือครับผมเพื่อมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วก็คนอื่นอีกมากมายครับ
มีไปที่ไหนบ้างคะวินค่ะ
เห็นตอนนี้ยังมีในประเทศก่อนนะครับผมส่วนสถานที่ถัดไปเดี๋ยวรอเขาชี้แจงครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาก็น่าจะ ภายในปีนี้นะครับเท่าที่ผมได้ยินมาครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าวันเวลาที่แน่นอนอีกที
วินตื่นเต้นไหมคะจะได้ไปลงพื้นที่ กับโครงการนี้
ตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรานะครับแล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยแล้วที่สำคัญคือสิ่งที่ผมอยากจะไปช่วยเหลือเนี่ยคืออยากไปเห็นจริงๆแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจริงๆแล้วก็เป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงมาให้กับคนอื่นได้รับทราบว่าเราสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยได้ครับ
ค่ะ
อย่างในประเทศเรามันมีส่วนช่วยเหลืออะไรได้
จริงๆก็ถ้ามีโอกาสส่วนตัวผมก็จะบริจาคอยู่ตลอดช่วยเหลือ ทางด้านทรัพยาเงินมากกว่า ทรัพยาเงิน <laughs> ครับก็จะมีเรื่องของที่เราบริจาคไปหรือว่าบริจาคเป็นของของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามช่วยเหลือ ประเทศเราอยู่แล้ว
แล้วเห็นวินเองก็คอยช่วยเหลือบริจาค ทำ CSR อยู่บ่อยๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็มีโอกาสได้คือเราก็ชอบในด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะในประเทศเราหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากเป็นส่วนหนึ่งอยู่มาโดยตลอดอยู่แล้วครับ
สุดท้ายฝากกิจกรรมนี้หน่อยค่ะร่วมงาน
ได้ครับ ได้ครับฝากด้วยนะครับกับ UNHCR นะครับโครงการนี้นะครับผมว่า เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่เราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทั่วโลกนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยเขามีงานพิเศษด้วยคือจัดเทศกาลอาหารของผู้ลี้ภัยนะครับก็คือนำอาหารจากประเทศที่ประเทศผู้ลี้ภัยที่หาทานได้ยากเนี่ยมาจัดในอีเวนต์นี้แล้วก็ festival วันนี้นะครับอยากให้ทุกคนลองมาชิมมาทานกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ที่บอกว่า ค่ะถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ บินด่วนเลยค่ะมิลาน
บินด่วนเลยคืนนี้เลยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเสร็จงานนี้เนี่ยต้องรีบไปเก็บข้าวเก็บของแล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวบินไปมิลานคืนนี้ครับ ใช่
แพ็คเลยเหรอ
ยังไม่ได้แพ็คเลยครับ
ว้า
เอาเรียกว่าบินด่วนอันนี้คือบินด่วนจริงๆนะคะ
ด่วนมากด่วนมากครับ ใช่ก็ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ สี่แล้วของการที่ได้ไป fashion week นะครับผมก็รู้สึกว่ารออยากให้ทุกคนรอติดตามกับลุคในรอบนี้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
รอบนี้จะเอา ไปเจอนะคะ
รอติดตามครับเพราะว่ารอบเนี้ยตั้งใจจะติดกระดุมแค่เม็ดเดียว
อ๋อ
รอนะคะ
<laughs>
ตั้งแต่แปลว่าเราต้องฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมพี่วินตั้งแต่
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
รอบนี้ไปกี่วัน
รอบนี้ไปประมาณ5 วันครับ
5 วัน
5 วัน
เคลียร์คิวเรียบร้อย
เคคิวแล้วครับใช่
ไม่ได้ไปคนเดียวเอาน้ำตาล น้ำ
ใช่พี่น้ำตาลไปด้วยครับก็จะเป็นครั้งแรกของพี่น้ำตาลหรือเปล่ากับพาด้าน่าจะใช่ครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวรอติดตามเหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ได้เห็นลุคของพี่น้ำตาลเหมือนกันเดี๋ยวรอไปดู
ในฐานะรุ่นพี่เราบอกน้ำตาลยังไงบ้างว่าต้องเตรียมตัวอะไร
ให้ฐานะรุ่นพี่เหรอ พี่น้ำตาลน่าจะ professional อยู่แล้วนะครับพี่น้ำตาลก็เก่งมากอยู่แล้วนะครับผมก็
ได้เห็นการลง จากเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ต้องมีอยู่แล้วต้องมีรูปคู่กันอยู่แล้วครับผมถ้ารอติดตามใช่แต่เราก็อาจจะคุ้นชินกับคนที่นั่นมากกว่าเดี๋ยวเราก็เป็น คอยเชื่อมโยงให้แล้วก็แนะนำให้ครับ
ก็คือเตรียมยกไปฟาดกันแล้วฟาดฟันกันเลยไหมคะ
โอ้ไปเป็นทีมเดียวกันดีกว่าฮะ <laughs> อย่าฟาดฟันกันเองฮะ ครับผม
รอบที่ผ่านมาเมื่อกี้เห็นที่ไปถ่ายคู่กับนักเตะด้วย
เออ
อะไรนะ
นักเตะชื่อดัง
อ่าครับผม
เป็นไงบ้างคะได้พบปะอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับก็ดีใจครับเขาจำผมได้ด้วยอ่ะ
เหรอคะ
ผมว่าดีใจมากๆครับแล้วเขาเป็นคนที่ nice มากๆครับแล้วก็ เขาไม่ได้แค่ให้ผมถ่ายรูปนะแต่เขาให้ทีมเรียกทีมทุกคนของผมมาถ่ายรูปกับเขารูปคู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็โหน่ารักมากๆครับดีใจครับ
พี่วินก็เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับครับแน่นอนครับไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วมั้งนะผมว่าครับ
ดีใจค่ะที่เขาจำ
ใช่เขาจำได้เขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรครับ ใช่
fulfill เลยไหมคะ fulfill
พี่ฟิลเป็น bro ฮะพี่ฟิลสนิทกันละ <laughs> ผมสนิทกับเขาฝ่ายเดียว
พี่ขออนุญาตถามนิดนึงเห็นที่มันมีคลิปเราเป็น CEO มาขายเปิดรถขายของขายขนมเรา
<laughs> ครับ
เออ
ครับช่วงนี้ส่งด่วนมันมาแรงเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำมากระลองส่งด่วน
อ๋อ เป็นไงคะผ่านไหม
<laughs> เรา
ยังเป็นหัว
ด่วนไหม
ก็เหนื่อยมากฮะ
แถวเหรอคะ
เออ
คลิปนั้นก็2-3 ชั่วโมงอยู่เหมือนกัน <laughs> แค่ไม่กี่วินาที ครับผม
ระดับเรา CEO แล้วต้องมาทำแบบนี้เหรอคะ
ผมทำได้ทุกอย่างครับผมไม่เลือกงานไม่ยากจน
อืม
เราต้องเป็นหัวแถวใช่ไหม
<laughs> ทำได้หมดครับทำได้เป็นหัวแถวครับ
เป็นไงคะพอเรามาทำเอง เรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่แบบว่า CEO แล้วแบบมาทำเองอ่ะมาส่งเองเออ
ลงมือเอง
<laughs> ก็
เราเป็นคนคิดคอนเทนต์เองด้วย
ก็
เออ
ไหมคะ
ก็จอยใช่เรา
อยากทำคอนเทนต์นี้อะไรอย่างนี้
ใช่เราเห็นคอนเทนต์นี้
อ่า
จากช่องหนึ่งแล้วเราก็เลยส่งให้ทีมบอกว่าอยากทำจังเลยอะไรเงี้ยทีมก็เลยจัดให้เลย
ก็คือทั้งหมดมาจากพี่วินเลย
ใช่ ใช่ผมเป็นคนเริ่มเองเพราะผมอยากทำหาเรื่อง
แต่ CEO ไปขับรถส่งด่วนเองนี่ป่ะคะ
ว่าอยากทำนะ น่าจะเป็นอะไรที่ใหม่
มีคนเห็นเราไหมตอนที่แบบว่าถ่ายทำแบบมันเป็นจริงหรืออะไรเงี้ย
ไม่เห็นครับเราถ่ายข้างในที่มันเป็นเหมือนที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องถ่ายหลายเทคถอยไปถอยมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วมีไหมคะคิดว่าจะออกไป public เลยอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจมากอยากลองเหมือนกันเดี๋ยวลองหาวิธีดูครับ
อา ทางทีมมีห้ามๆไหมครับโอ้ CEO ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาอยากให้ทำมากกว่าผมไม่ค่อยทำ <laughs> ปกติเขาจะถ่ายแต่ผมไม่ค่อยยอมให้ถ่าย
เออ
ครับ
ก็ถือว่าเห็นอีกบทบาทหนึ่งคอนเทนต์อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่จริงๆก็ทำได้หมดทำได้หมดครับใช่
โอเคขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ เวลานี้เร็วมากขอบคุณค่ะ
<laughs>
ชอบมากหมวกกันน็อก
เออ ส่งแบบ
ช่วงนี้กล้องนี้นะคะ
ครับ
อีกภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอด้วยค่ะ